ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เคยสังเกตหรือไม่ ทำไมบางคนอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว มักจะสมปรารถนาเสมอ แต่บางคนขอแล้วขออีก กลับไม่ได้ตามที่ขอ หรือถ้าได้ก็ยากเย็นแสนเข็ญเสียเหลือเกิน จะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ็นดูเขามากกว่าเราหรือ ก็คงไม่ใช่ เวลาที่เราไหว้พระขอพร ขออะไรบ้าง อย่าคิดว่าทุกสิ่งที่เราขอจะเป็นความจริงไปได้หมดทุกอย่าง เพราะหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สามารถเปลี่ยนให้เป็นไปตามที่ใจคุณต้องการได้ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นต้องอยู่ที่ตัวและใจของคุณเป็นหลัก ทีนี้เรามาดูกันว่า สิบ ข้อห้ามที่ไม่ควรขอพร เวลาที่เราไหว้พระ ถือว่าเป็นสิ่งอัปมงคลต่อชีวิต จะมีอะไรบ้างนั้น เรามาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ไม่ขอให้ไร้โรคภัย ไม่มีทางเป็นไปได้ กายสังขารประกอบด้วยธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ อีกทั้งบาปเวรกรรม จะทำให้ไร้โรคภัยเป็นไปไม่ได้ หากอาบน้ำมนต์และสะเดาะเคราะห์ ช่วยให้หายจากโรคภัย และใหญ่โรงพยาบาลจึงเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ด สอง ขอให้การงานราบรื่น เป็นไปไม่ได้ ความคิดของคนเราไม่เหมือนกัน มากคนมากความ เราคิดอย่างคนอื่นคิดอย่าง หากเป็นผู้ปฏิบัติธรรม ยิ่งจะต้องเข้าใจว่าไม่เจอปัญหา ปัญญาจึงไม่บังเกิด สาม ไม่ขอให้ใจสบาย ใจอยู่กับเราจะขอพรพระให้สงบได้อย่างไร อยากให้ใจสงบต้องรู้ปล่อยวางด้วยตนเอง สี่ ไม่ขอให้ตนเองได้ผลประโยชน์เพียงฝ่ายเดียว คนเราเกิดมาตามบุญธรรมกรรมแต่ง หากทุกคนขออย่างนี้แล้ว พระก็ให้ มิใช่ว่าพระก็เลือกที่รักมักที่ชังดอกหรือ เบื้องบนทรงยุติธรรม ขอเพียงลงแรงลงใจทำ ผลเป็นอย่างไรจงน้อมยอมรับ ห้า ไม่ขอให้ไร้มารผจญ ผู้บำเพ็ญปฏิบัติหากปราศจากมารทดสอบแล้วจะสำเร็จพุทธะได้อย่างไร ดังคำกล่าวที่ว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด เจอมารผจญครั้งหนึ่งก็เป็นการสร้างบารมีขั้นหนึ่ง หก ไม่ขอให้ทุกสิ่งสมหวังดังใจ คนบำเพ็ญหากทำการใดก็ราบรื่น สมหวังดังใจจะกลายเป็นอุปสรรคของการบำเพ็ญ สมหวังหรือผิดหวัง ทุกสิ่งอย่างมีเหตุต้นผลเสมอ เจ็ด ไม่ขอชื่อเสียงลาภยศ พระพุทธพระโพธิสัตว์ล้วนละทิ้งชื่อเสียงลาภยศในเมื่อพระองค์เองยังไม่ทรงปรารถนาแล้วจะประทานสิ่งนี้ให้เราได้อย่างไร คนที่ขอแล้วได้นั้นเป็นเพราะบุญเก่าแต่ชื่อเสียงลาภยศทำให้ผู้บำเพ็ญดีกับดีแต่ก็มีมากมาย แปด ไม่ขอให้ใครทดแทนคุณ ทำบุญแล้วหวังผลเป็นทางแห่งมิจฉาทำบุญทำทานเพื่อทำนุบำรุงศาสนาเพื่อกำจัดความตระหนี่ในจิตใจให้หมดไปเพื่อลบล้างหนี้บาปเวรกรรม เก้า ไม่ขอให้เจอแต่ความยุติธรรม พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่ากรรมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกทั้งหลายต้องเป็นไปตามกรรม ถูกคนอื่นเอาเปรียบ ถูกคนอื่นใส่ร้าย ถูกคนอื่นรังแก ก็เพราะเราคนทำกับเขาไว้ในอดีตชาติ ชาตินี้จึงต้องชดใช้คืนให้เขา เจอความอยุติธรรมครั้งหนึ่ง ก็ชำระกันไปครั้งหนึ่ง เมื่อเผชิญกับความอยุติธรรม อย่าได้ปรักปรำกล่าวโทษ หรือแช่งชักหักกระดูกฝ่ายตรงข้าม มิเช่นนั้นก็จะผูกกันต่อไป ให้อโหสิกรรมต่อกัน กรรมส่วนนี้ก็ย่อมคลายได้เอง สิบ ไม่ขอให้ถูกหวยรวยแชร์ หากขอแล้วพระท่านให้ โลกนี้คงมีแต่คนร่ำรวย หากจะขอจงขอให้ตนและผู้คนมีสติปัญญาในการแยกแยะ ถูกผิดดีชั่ว ขอให้มีความเมตตาต่อตนเองและสรรพชีวิต อย่าได้เบียดเบียนต่อกันเลย ขอให้มีความหาญกล้าในการทำความดี เอาชนะจิตใจฝ่ายต่ำที่จะก่อกรรมชั่วให้ทั้งตนและผู้คนเดือดร้อน เช่นนี้จะดีกว่า หากจะขอจงขอให้ตนเองมีสติปัญญาในการแยกแยะผิดชอบชั่วดี ขอให้ตนเองมีความเมตตาต่อตนเองและสรรพชีวิต อย่าได้เบียดเบียนชีวิตต่อกันและกันเลย ขอให้ตัวเองมีความกล้าหาญในการทำความดี สามารถเอาชนะจิตใจฝ่ายต่ำและจิตใจที่จะก่อกรรมทำชั่วได้ ครูบาอาจารย์ท่านเคยสอนว่าเวลาเราจะทำบุญให้อธิษฐานขอพรไปสั้นๆเลยว่า ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ เพราะคำว่าความดีนั้นรวมครบหมดทั้งรวย สุขภาพดี มียศตำแหน่ง มีคนรักและเมตตา ส่วนความทุกข์นั้นก็หมายถึงตัดสิ่งไม่ดีหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู ที่สำคัญคือการพบแต่ความดีนั้นสำคัญมาก เพราะถึงแม้เราจะขอพรจนร่ำรวยได้จริง แต่ถ้าไม่มีความดี เงินนั้นเราอาจจะเอาไปเล่นการพนัน ไปซื้อยาบ้า สุดท้ายก็พาไปนรก แม้จะมียศมีตำแหน่ง แต่ถ้าปราศจากความดีก็อาจเอาตำแหน่งนี้ไปข่มเหงรังแกคนอื่น คดโกงประเทศชาติ ก็มีนรกเป็นที่ไป หรือแม้จะมีแต่คนรักคนเมตตา แต่ถ้าหากเราไม่ดี เราก็จะกลายเป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนี้ให้รัก คนนั้นให้หลง สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน และไปนรกกันทั้งหมู่ การขอให้พบความดีจึงถือเป็นพรอันสำคัญที่สุด เพราะผู้ที่จะทำความดีต้องมีปัญญาที่จะรู้ว่าความดีนั้นมีประโยชน์เช่นใด ดังนั้นเมื่อมีปัญญาแม้จะเกิดมาจนก็ใช้ปัญญาหาเงินจนรวยได้ แม้จะเกิดมาต่ำต้อยก็ใช้ปัญญาทำงานหายศหาตำแหน่งมาได้ไม่ยาก หรือแม้จะเกิดมาไม่มีใครรัก แต่หากมีปัญญารู้จักพูดจา ใครๆก็จะหันมารัก ที่สำคัญคือเมื่อมีปัญญาก็รู้ว่าความชั่วไม่มีประโยชน์และไม่ควรทำ ความดีมีแต่ประโยชน์และควรทำ ดังนั้นจึงเป็นผู้มีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข ดังนั้นเวลาทำบุญครั้งใดให้อธิษฐานขอพรง่ายๆ ก็ได้เช่นกันว่า ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน และขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ การให้ธรรมะเป็นทานถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุดขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ